ค่ำคืนนี้กับหิมะค่ะพี่น้องค่ะ เดินชมหิมะยามค่ำคืนค่ะ วันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ออกมาออกกำลังกายหน่อยนึงค่ะ อากาศติดลบข้างนอกนะคะพี่น้องค่ะ นู่นล่ะค่ะหิมะพอมันจะละลายมันก็ดำ มันเก็บเอาความสกปรกมานะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยใน Holland พาเลาะพากินอีกแล้วนะคะ กำลังออกมาเดินออกกำลังกายค่ะในวันที่หิมะหนักๆ แต่ตอนนี้หยุดตกแล้วค่ะ ยามค่ำคืนนะคะ ชมหิมะยามค่ำคืนกันค่ะ หนาวขนาดไหนก็ต้องออกมาออกกำลังกายกันนะคะ คบม็อบคบม็อบคบม็อบไป คบม็อบคบม็อบไปแล้ว เดินออกกำลังกายยามค่ำคืนกับพี่น้องค่ะ กับหิมะนะคะ ให้ดูหิมะยามค่ำคืนค่ะ นิดหนึ่งนะคะ ป้าดที่โถโถชิถากองหิมะพี่น้องค่ะ เวลาเขาเกตมาระบำกันกองกันนะครับพี่น้องค่ะ กองอื่นซึ่งนี่แหละค่ะพี่น้องขาเขารถเกียร์รถเกียร์มันมาแล้วมากองเท่าภูเขาเหล่ากาเลยนะคะ กองหิมะค่ะ นู่นนะคะ เกลี่ยออกจากลานกลางเมืองนะคะ ทุกคนขานี่แหละกองหิมะค่ะ ตาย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 ค่ะพี่น้องค่ะ ต้องค่อยๆเดินกันค่ะ กลัวขาชี้ฟ้านะคะ พอหิมะออกจากพื้นหน่อยนึงมันก็เป็นปื้นน้ำแข็งค่ะ ตอนนี้นะฮะคนก็ออกมาหาเดินออกกำลังกายกันอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ยามค่ำคืนนี้ค่ะออกกำลังกายรอบเมืองกันค่ะ จะฝนตกน้ำท่วมหิมะลง สามีก็อยากออกกำลังกายก็ต้องพาเขาไปนะคะ จักรยานค่ะ จักรยานก็ฝังกันอยู่ในหิมะนี่เลยนะคะ คนหาโชคดีว่าเขาเกลี่ยทางเดินให้คนได้เดินบ้างอยู่ค่ะ แต่ก็ถือว่าแฉะเย็นพอสมควรค่ะ เดินเดินเดิน พอมันใกล้จะละลายอย่างนี้มันก็อย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนขาเริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้ว ค่ะบางจุดค่ะ เดินรอบเมืองกัน ปกติครึ่งชั่วโมงหรือก็รอบเมืองวันนี้สงสัยชั่วโมงหนึ่งละค่ะ ถึงจะรอบเมืองเพราะว่ามันต้องเดินระวังด้วยค่ะ คนค่ะ เดินไปเดินกันไปค่ะทุกคนค่ะ ออกกำลังกายรอบเมืองกับโตโต้นะคะวันนี้ค่ะ เดินกันไปค่ะ เห็นหิมะตอนกลางวันแล้วก็มาเห็นตอนกลางคืนด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นะคะ แถวต้นไม้โขดหินค่ะ แฟนก็บอกแต่ให้ย่างเร็วๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็อยากจะออกกำลังกายเขาบอกว่าเดินอย่างเดียว เราก็ทั้งอยากจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปด้วยเนาะค่ะ นู่นค่ะ ยามค่ำคืนกับหิมะงามๆเนาะพี่น้องเนาะ แฟนไปเจอ วันอีกไอ้มากไอ้ อับบะคอนโอเค ครับพี่น้องค่ะ จะหนาวจะร้อนก็ต้องใช้ชีวิตควบคู่กันต่อไปค่ะ นี่แหละค่ะ คงจะอยู่แบบนี้เป็นอาทิตย์ค่ะมันก็จะทยอยถ้ามันไม่ตกมาเพิ่มมันก็จะทยอยจางลงไปเรื่อยๆนะคะ จักรยานใครก็มาเอาเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวยเหมือนกันค่ะยามค่ำคืนนะคะ อือฮึอือฮึอือฮึ นี่ค่ะ โบสถ์สวยงามยามค่ำคืนค่ะ ท่ามกลางหิมะล้อมรอบนะคะ เอาเอาเอาเดินออกกำลังกายกับพี่น้องขาหนาวบ่หนาวก็ต้องเดินกันนะคะ พาพ่อใหญ่เดินนิดนึงรอบเมืองหน่อยนึงค่ะหลังออก จากกินอาหารเย็นเสร็จด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านก่อนนะคะทุกคนก็ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดี กองเท่าภูเขาเหล่ากาเด้อพี่น้องปองปองค่ะ นี่นะคะกองหิมะ วิดีโออย่าแบบฉัน โอ้พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะทุกคนโอ้บนกองหิมะค่ะ กองภูเขาเหล่ากา